สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สั่งปรับโตโต้ใช้เครื่องเสียงไม่ได้รับอนุญาต เผยสาเหตุชุลมุนมาจากนอกเครื่องแบบพกปืนเข้ามา โตโต้เสียค่าปรับพรบความสะอาด ใช้เครื่องเสียงไม่ได้รับอนุญาต เผยสาเหตุชุลมุนมาจากนอกเครื่องแบบพกปืนเข้ามา รองผบกนหนึ่งแจงการ์ดเข้าใจผิดเป็นมือที่สาม เคลียร์ลงตัวแล้วที่สน.ดุสิต นายปิยรัฐจงเทพหรือโตโต้ หัวหน้ากาดอาสาวีวอลันเทียหรือ wevo เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อเสียค่าปรับตามกฎหมาย หลังไม่แจ้งจัดกิจกรรมที่นำเกษตรกรฟาร์มกุ้งจังหวัดนครปฐมมาขายกุ้งขาวกว่าหนึ่งตันที่หน้าทำเนียบรัฐบาลก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนจนมีการชกต่อยกัน นายปิยรัตน์กล่าวยอมรับว่ามีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นจริง ส่วนจะมีใครชกต่อยหรืออย่างไร ก็ให้ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน ซึ่งเรามีคลิปวิดีโอก็จะต่อสู้ตามกระบวนการ ส่วนเหตุที่เกิดขึ้น เนื่องจากกลุ่มกาดพบชายพกอาวุธปืนเข้ามาในพื้นที่ จึงเข้าไปล็อกตัวไว้ก่อน เพราะไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง หรือเป็นมือที่สามแต่เชื่อว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ เพราะขณะกาดเข้าล็อกตัวนั้น ชายคนดังกล่าวพยายามจะชักอาวุธปืน พอถูกล็อกตัว ชายคนนั้นก็ส่งอาวุธปืนให้ตำรวจในเครื่องแบบที่อยู่ในบริเวณทำเนียบ โดยทางกลุ่มก็ขอให้ตำรวจเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง หากเป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการทางวินัยและอาญา คาดว่าจะใช้เวลา สามถึงสี่ วันนายปิยรัตน์กล่าวอีกว่าตนยังมาเสียค่าปรับ สองร้อย บาท ตามพรบเครื่องขยายเสียง เพราะนำมาใช้โดยไม่ได้ขออนุญาต รวมถึงเสียค่าปรับอีก หนึ่งพัน บาท ตามพรบความสะอาด ทั้งนี้หลังจากที่ได้เข้าพบ พันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบ รองผบกนหนึ่ง ก็ได้ชี้แจงว่ามีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบอยู่ในสถานที่จัดกิจกรรมจริงแต่ตนก็มองว่าการที่เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบคนดังกล่าวพกพาอาวุธปืนก็ไม่เหมาะสม ซึ่งตนจะไปหาหลักฐานมาประกอบข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ดำเนินการด้วย ดังนั้นก็ขอให้มวลชนแยกย้ายกันกลับและคอยติดตามภารกิจต่อไป พันตำรวจเอกอรรถวิทย์กล่าวว่าชายคนดังกล่าวที่นายปิยรัตน์อ้างถึงนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจริงจึงแต่งกายในชุดนอกเครื่องแบบ ซึ่งก่อนเกิดเหตุกระทบกระทั่งเจ้าหน้าที่นายนี้ได้เข้าไปห้ามกาดวีโวที่เข้ามาผลักผู้บังคับบัญชาของตนเองที่กำลังจะเข้าไปห้ามผู้ชุมนุมขณะฉีดสีสเปรย์ลงพื้นถนนแต่กาดอาจเข้าใจผิดคิดว่าเป็นมือที่สามจึงผลักเจ้าหน้าที่นายนี้แต่ไม่ได้มีการชกต่อยกันอาจเป็นความเข้าใจผิด ซึ่งหลังเกิดเรื่องก็ได้มาเคลียร์กันจบไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ